มีพระสูตรสั้นๆที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้นะ คือถ้าเห็นแก่เหยื่อ นะ ก็จะติดเบ็ด นะพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพรานเบ็ด นะที่ซัดเบ็ด อันเกี่ยวเหยื่อลงไปในห้วงน้ำลึก นะ ปลาที่เห็นแก่เหยื่อตัวใดตัวหนึ่งก็จะพึงกลืนเบ็ดนั้นเข้าไป ภิกษุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แหละ ปลาตัวที่กลืนเบ็ดนั้น ถึงแล้วซึ่งความพินาศ นะหมายถึงความพินาศอันเกิดจากพรานเบ็ดแล้วแต่พรานเบ็ดนั้น จะทำตามอำเภอใจอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับปลานั้น ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น นะ เบ็ดหกตัวเหล่านี้ มีอยู่ในโลก นะ มีอยู่เพื่อความฉิบหายของสัตว์ทั้งหลาย มีไว้เพื่อฆ่าสัตว์ทั้งหลายนะ เบ็ดหกตัวนั้น เป็นไฉน นะ เบ็ดหกตัวนั้นก็คือ รูปที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงที่ฟังด้วยหูก็ดี นะ กลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดี รส ที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี นะโผฏฐัพพะ หรือการสัมผัสผิวกายหน้าที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ นะความรู้สึกนึกคิด ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดีนะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหกมีอยู่ นะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจนะ เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ และเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ นะ ถ้าภิกษุทั้งหลายเพลิดเพลินนะพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งอารมณ์เป็นรูป นะมีรูปเป็นต้นแล้วไซ นะ ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกภิกษุนี้ว่าเป็นผู้กลืนเบ็ดของมารนะถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหายนะและแต่มารผู้ใจบาป นะใครจะกระทำตาม อำเภอใจของมาร นะ สรุปพระสูตรนี้สั้นๆก็คือนะ เบ็ดทั้งหกตัวเนี่ยหรืออารมณ์ อันเกิดจาก นะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์นะ ทั้งหกเหล่านี้ นะมันมีอยู่ในโลก นะดังนั้น ผู้ที่ปฏิบัติ นะ เมื่อ ได้ไปสัมผัส นะซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์แล้วเนี่ย นะก็อย่าเพลิดเพลิน อย่าพร่ำสรรเสริญอย่าเมาหมกซึ่งอารมณ์เหล่านั้นนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเปรียบเหมือนปลาที่ไม่ติดเบ็ด แม้ว่าพรานเบ็ด นะ จะหย่อนนะ เบ็ดอันมี เหยื่อลงไปในน้ำ ปลานั้นก็จะไม่ติดเบ็ดยกเว้นปลาที่มีความประมาท นะก็จะกลืนเบ็ดนั้น นะเข้าไป นะเปรียบเหมือนบุคคลที่มีความประมาทนะเมื่อเข้าไปส่องเสพซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมอารมณ์นะ แล้วเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งอารมณ์ เหล่านั้น นะ อย่างนี้แหละ ภิกษุนั้นหรือผู้ปฏิบัตินั้นนะถือว่าเป็นผู้กลืนเบ็ดของมารเข้าไปแล้ว ก็จะถึงความพินาศนะแล้วแต่มารผู้ใจบาปจะกระทำการนะ ดังนั้นขอให้เรามีความ ไม่ประมาทมีความสำรวมสังวรอินทรีย์ นะซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมอารมณ์ให้ดี นะ นี่คือธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตาม ธรรมะและที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ